สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่อง Dream Lifestyle สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้อยู่กับผม Dream Lifestyle พาพี่น้องมากินทีเด็ดอีกครั้งนะครับ ก็คือ เนี่ย ตำสะไบนางนะครับ สะไบนางเผ็ดๆ แล้วก็ตำตีนไก่นะครับ ตำสะไบนางใส่ตีนไก่ มีกับแกล้มนะครับ ย่างปลานิลฮ้อนๆเลยนะ ย่างปลานิล แคบหมูกรอบๆ แล้วก็มีหมี่เหลืองนะครับ หมี่เหลือง นี่หมี่เหลือง อันนี้ก็สดๆ ก่อนสิติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อนะครับพี่น้อง มา เพื่อบ่เสียเวลานะฮะ มาเริ่มกันเลย คำแรกแหกหมานนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง คำนี้ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ หมี่เหลืองฮ้อนๆ ปลานิลฮ้อนๆครับ ตัวฮ้อนๆ นะพี่น้อง ปลานิลตากแดดครับ ตากแดดเดียว ฟังเสียงกรุบๆ แคบหมูกรอบๆ ปิดท้ายครับ สุดยอด เผ็ด แซ่บนะครับ บ่เหลือจักตอนเลย สะไบนางกับตีนไก่ แคบมงแคบหมู ปลาบ่เหลือครับ เหลือแต่บักเขือกับบักเขือ อิ่มแล้วครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้นะครับ แล้วเจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ